โอเค สวัสดี อันนี้ผมก็จะ คือผมจะพูดว่าไงดี คือผมจะพูดว่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมป BedWars นะครับ ถ้าใครอยากเล่นแมปนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้ลิงก์ description เลยนะ วันนี้ คือผมก็จะเล่นแมป ลุง ผมก็จะเล่น แมป Lucky Block แบบ2คนประมาณนี้ คือแล้วผมก็ขอตัดไปตอนจบเลย ไม่ใช่จบ ตอนเกมเริ่มเลยนะ โอเค ก็ตอนนี้เกมก็ได้เริ่มแล้วนะ ผมก็ได้คุยกับคนไปนิดนึงแล้วทีนี้ ผมก็จะรอเก็บตังค์นะ เพราะเดี๋ยวผมเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็รวยนะครับ คือผมก็ขอมาซื้อบล็อกก่อนแล้วกันเพื่อไปกั้นเตียงเอาไว้ เตียงเดี๋ยวเตียงแตก เรากั้นเตียงเอาไว้เพื่อไม่ให้ยุงกัดนะครับ แต่ตอนนอนตอนกลางคืนเดี๋ยวยุงมันจะมากัดเตียง เฮ้ยแป๊บเดียวมันเตียงสีเขียวแตกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยุงอาจจะกัดเยอะมั้งเตียงเลยแตก เฮ้ยเพื่อนได้ lucky block แล้วเหรอ นายโอ้โหนายได้ของกากมาก คือตอนผมขอซื้อบล็อกต่อแล้วกันนะ คือเฮ้ยอ้าวเพื่อนเขาเข้าไปในร้านอ่ะ เพื่อนเขาเป็นคนขายของเหรอ เดี๋ยวเราก็ตามถา วัดคือผมเดินตกเองนะ เพราะว่าผมอ้าวเพื่อนก็ตก <laughs> คือโอเคเริ่มใหม่ คือผมก็จะซื้อร้านค้าก่อนแป๊บหนึ่งนะอ้าว เตียงแตกอีกแล้วนะ คือเขาอาจจะโดนยุงกัดเยอะมั้งเตียงเขาเลยแตก ผมก็จะมาเล่นแค่ตาเดียวก็พอนะ คือขอทุบบล็อกก่อนเพื่อนเขาตั้งไว้ทำไมคะเนี่ย เอาเพื่อนตั้งหรือผมตั้งเองนะผมจำไม่ได้ คือ ขอเงินหน่อย เดี๋ยวเอาเงินไปสักพักเพื่อเดี๋ยวก็รวย ไงเพื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วไปทุบเตียงเขา แล้วเพื่อนเขาก็โอ้มีคนมาตึมเลย มันจะทำอะไรใส่อ๋อเฮ้ยมันเอาระเบิดมาจากไหนอะเอ้ามันไม่ใช่ระเบิดนะวะ อ่ะฮะ คือผมตกตายอีกแล้วอะผมตกบ่อยมาก คือผมว่า ผมไม่ไหวแล้ว ผมต้องเอาบล็อก ทำไมเพื่อนเจอแต่ lucky block อะผมยังไม่เจอ lucky block สักอันเลย คืออ๋อนี่ไงมันเป็น skill ของเพื่อนนี่หว่าอ่ะฮะ ว่า เพื่อนเจ็บได้ไงอ่าเพื่อนโดนอะไรอะทำไมเพื่อนถึงเจ็บอะ คือผมก็ขอซื้อบล็อกแป๊บหนึ่งนะบล็อก คืออะไรเนี่ยคือผมก็จะต่อไม่ใช่ต่อก็เดินตามทางของเพื่อนไปเลยนะ เพราะผมก็จะไปทุบเตียงของเขา เพราะเฮ้ยผมโดนเตะ แล้วผมก็ตกอีกแล้ว คือ ไอ้นี่ผมโดนมันฆ่า คือมันเก่งเกิน ผมยังไม่ได้ฆ่าใครยังไม่ได้ตีใครเลยเนี่ย ยังทุบเตียงใครไม่ได้เลยยังไงผมว่าผมก็ เล่นไม่ เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ มันทุบเตียงเราแล้วฆ่ามัน เอาเตียงเรามา เดี๋ยวมันไม่มีที่นอน เดี๋ยวยุงกัด ไปนอนที่อื่น เดี๋ยวยุงกัด คือเตียงนอนก็ไม่มีด้วยอ่ะ ต้องนอนตรงหญ้า มันไม่อุ่นใจเลย เดี๋ยวยุงกัดนะ คือก็ขอเก็บเงินเก็บทองก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อบ้านต่อ ก็คนมันรวยไง ก็เลยต้องไปซื้อบ้านเลย ซื้อรถด้วย เดี๋ยวต่อไปจะซื้อรถอะ คือ อันนี้คือโลกไม่มีพื้น ก็เลยต้องต่อพื้นเอาใหม่ ก็ตามหา เผื่อเพื่อนเราได้ตายไปแล้ว คือเราต้องลาศพก่อน เราต้องเผาศพเพื่อนก่อนเราถึง อันนี้มีโซฟาด้วย แต่ผมไม่นั่งหรอก มันอาจจะเป็นโซฟาที่นั่งแล้ว ที่นั่งแล้วเจ็บตูด คือเพราะว่ามันเป็นโซฟาไม้ไง เอาเฮ้ย มีคนมาวิ่งแป๊บ อย่าเพิ่งมาตีนะเฮ้ย ไม่อยากตาย จะมาตีทำไม จะตายอยู่แล้วอ่ะ คือผมอยากวิ่ง เอ้ย ลัคกี้บ็อกอยากจะขุดนะ แต่ก็ไม่เอาดีกว่า หนีแป๊บ สีแดง สีแดงนายห้าวมาก แป๊บนึงนะ สีแดงอย่าเพิ่งห้าว ผมขอไปก่อนละ เอื้อ เอื้อ อย่า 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 โอเค ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย